คลิปนี้พี่จุนก็จะมาสอนอ่าจะมาวาดรูป กาอาระ ซาบาคุโนะ <laughs> ให้น้องๆชมกันนะครับนี่ ซึ่งพี่จุนเนี่ยก็ไม่รู้จักหรอกตัวละครตัวนี้เนาะ แต่ว่าเห็นบ่อยเนาะก็เลย อ่าเอารูปมานะครับ แล้วก็ คิดว่าน่าจะสำคัญนะเห็นบ่อยแต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรก็เลย เอารูปมาแล้วก็วาด เสร็จแล้วก็หาชื่อเนาะ หาชื่อนานเลยแหละใน Google น่ะ ว่าตัวเนี้ยมันชื่ออะไรเนาะเพราะไม่รู้จักชื่อเลยนะ เนาะแต่รู้ว่ามัน อ่าตัวเนี้ยอยู่ในเรื่องนินจานารูโตะเนาะ ก็เลยเอามาวาดให้น้องๆชมกันนะครับ เผื่อน้องๆจะชอบเนาะ ไม่รู้ว่าน้องๆรู้จักตัวนี้กันดีหรือเปล่าน่าจะรู้จักกันดีแหละใช่ไหม เพราะน้องๆที่ อชอบ ดูเรื่องนารูโตะนะ นี่ พี่จุนก็วาดนะครับลูกตาเนาะ ไม่เคยวาดเลยนะ ตัวเนี้ยไม่เคยวาดมาก่อนเลยไม่เคยไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนาะ แต่ก็ วาดให้น้องๆชมกันนะครับแบบไม่เร่งความเร็วเนาะเผื่อน้องๆจะชอบนะแล้วก็รูปนี้ดูง่ายๆเนาะ เนี่ยเดี๋ยวถ้าต่อไปเนาะ พี่จุนอาจจะเอามาสอนวาดก็ได้เนาะ นี่อันนี้ก็วาดปกติของพี่จุนเนาะ คลิปก็ เคยเอ่อตอนแรกตั้งใจเนาะว่าจะให้คลิปไม่เกินห้านาทีเนาะ วาดไปวาดมานะครับ เกินแน่นอน <laughs> เพราะว่า ขนาดดูรูปง่ายๆเนาะดูว่าไม่ได้ยากอะไรแต่ว่า ถ้าวาดเร็วมากๆเนี่ย อ่าน้องๆบางคนอาจจะวาดตามเนาะก็วาดแบบปกตินะปกติแบบที่พี่จุนวาดอะ แต่ต้องขอบอกก่อนนะว่า อ่าพี่จุนอะ ไม่ได้ไม่เคยวาดเนาะตัวละครตัวนี้เนาะ ก็ไม่ก็ไม่รู้จักจริงๆนะครับและไม่เคยดูด้วยนะ เคยดูนินจานารูโตะแหละแต่ว่าดูเป็นบางตอนเนาะ ตอนนี้ก็อวสานไปแล้วเนาะนานแล้วเนาะ นะครับแต่ก็ยังอยู่ในใจของน้องๆเนาะ พี่จุนว่า ทุกวันนี้ยังไม่มีการ์ตูนเรื่องไหนมาแทนได้เลยเนาะ นี่ ก็มาวาดให้น้องๆชมกันนะครับเดี๋ยวต่อไปก็อาจจะวาด ไททันเอเลนด้วยแล้วก็ มาสอนวาดด้วยแต่คลิปสอนวาดอ่ะถ้าพี่จุนบอกว่าสอนวาดอธิบายอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนเนี่ยอันนี้สอนเป็นขั้นเป็นตอนแน่นอนนะครับ แต่เนี้ยก็คือแบบว่า อ่า เป็นการสอนเหมือนกัน แต่ว่า วาด ไม่ได้ช้ามากเนาะ นะครับ เพราะว่า พี่จุนก็อยากจะทำคลิปแบบสั้นๆเนาะ นะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยสอนวาดลายไทยน้องๆเนี่ย เกือบชั่วโมงเนาะ เป็นชั่วโมงบ้าง เกือบชั่วโมงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็อยากจะได้ทำคลิปแบบว่าสิบนาที วาดเสร็จภายในสิบนาทีอะไรเงี้ยนะครับ ตอนแรกห้านาที แต่ดูแล้วไม่น่าทำได้นะครับ เพราะว่าลองมาหลายรูปแล้ว นะครับ ที่ วาดไปเนาะ ถ้าน้องๆที่ติดตามพี่จุนเนาะ ก็จะเห็นเนาะว่าพี่จุนก็วาดทั้งนารูโตะ วาดทั้ง หมี อะไรนะ หมีภู นะครับ ที่วาด จะ อ่า แล้วก็ วาดอะไร อุจิวะ มาดาระเนาะ แล้วก็โจ๊กเกอร์ โกคู โอ้โห วาดเยอะเหมือนกันเนาะ แล้วก็ลูฟี่นะครับ ที่วาดไป โอ้โห แต่ลูฟี่นี่ เยอะ เนี่ยอยากจะวาดแบบว่าง่ายๆเนาะ ก็ต้อง ก็ต้องรายละเอียดไม่เยอะเนาะ ภาพก็ต้องไม่ ไม่ ไม่เยอะมาก นะครับ ก็อยากจะวาดให้น้องๆชมกันนั่นแหละ เพราะว่าน้องๆอ่ะ เห็นน้องๆชอบนะครับ แต่ถ้า ถ้าเป็นแบบว่าก็จะมี ถ้าเป็นคลิปสอนเนี่ย พี่จุนก็ทำ ออกมาตลอดอยู่แล้วเนาะ ก็จะมีเขียนว่าอธิบายอย่างละเอียดในทุกขั้นตอน น้องๆที่ติดตามพี่จุนเนี่ยคงจะรู้ดีแหละ อันนี้ก็คือ ถ้ามาสอนน้องๆเนี่ยไม่รู้จะสอนเขียนตัวอักษรตรงหน้าผากเขายังไงเนี่ย <laughs> เพราะพี่จุนไม่คนญี่ปุ่นยังไม่รู้เลยมันคือตัวอะไร แต่พยายามวาดให้ ให้ออกมาให้ดีเนาะที่สุดนะ เท่าที่จะทำได้นะครับ เผื่อน้องๆที่ชอบตัวละครตัวเนี้ย หรือว่าชอบเรื่องนารูโตะเนี่ย เห็นแล้วอาจจะชอบใช่ปะ เออ อาจจะชอบ เออ พี่จุนวาดให้ดูเงี้ย ใช่ปะ ส่วนน้องๆที่จะวาดตามก็รอหน่อยเนาะ นะครับ เดี๋ยวพี่จุนก็ ค่อยๆทยอยสอนเนาะ เพราะว่าคลิปยาวเนี่ยลงได้วันละคลิปเองนะ YouTube อ่ะ YouTube ให้ลงแค่วันละคลิปเองนะ คือถ้าถ้าลงคลิปที่สองเนี่ยลงไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันจะค้างแล้ว เขาไม่ยอมโหลดให้นะ คลิปยาวได้ได้วันละคลิป แล้วก็ คลิปสั้นได้ไม่จำกัดเนาะ คลิปสั้นๆห้านาทีสิบนาทีอย่างเงี้ยนะครับ นี่พี่จุนก็ต้อง ก็อยากจะวาดเนี่ย ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรแบบ อยากวาดมากๆเนาะวาดลงเยอะๆอะไรเงี้ย มีเวลาเนาะนะครับ ชอบวาดรูปอยู่แล้วเนาะเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วเนาะเมื่อเมื่อวันนี้ก็เพิ่งสอนไปนะครับ คลิป เอ่อมีสองคลิปเนาะ คลิปสั้นคลิปหนึ่งคลิปยาวคลิปหนึ่งเนาะ สอนวาดพระพุทธรูปเนาะ นี่แล้วก็ สอนวาดปลาฉลามนะ พระพุทธรูปก็แค่สิบเอ็ดนาทีเนาะ แต่ก็อาจจะวาดเร็วไปนิดนึงเนาะ แต่ปลาฉลามนี่วาดเป็นขั้นเป็นตอนเนาะ อธิบายอย่างละเอียดในทุกขั้นตอน น้องๆก็จะเห็นน่ะ คลิปไหนที่แบบว่าสอนวาดจริงๆจังๆก็จะมีคำว่า อันนี้ มีคำว่าอธิบายอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนเนี่ย ห้อยท้ายมาก็จะมี นะครับ เสียงพี่จูนแล้วก็วาดช้าๆเป็นขั้นเป็นตอนเนาะ แต่มันจะ มันจะเป็นคลิปที่แบบยาวนิดนึงเนาะ นะครับ ก็เมื่อเช้าสอนวาดปลาฉลาม เพราะว่า ไม่ได้วาดมานานแล้วนะครับ เผื่อจะมีน้องๆ สนใจกันเนาะ เห็นน้องๆเคยขอกันอยู่เนาะ เดี๋ยวเผลอๆเอาไดโนเสาร์มาสอนวาดไดโนเสาร์ด้วยเป็นขั้นเป็นตอนนะ อธิบายอย่างละเอียด นะครับ นี่สอนวาด ลายไทยเยอะมากเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็มาสอนวาดการ์ตูนด้วย ลูฟี่ เดี๋ยวก็สอนเป็นขั้นเป็นตอนแหละ นะครับ น้องๆไม่ต้องห่วงหรอก เพราะพี่จุนน่ะ นะครับ ก็ชอบวาดรูปอยู่แล้ว น้องๆเจอถูกคนเลยแหละ <laughs> เจอคน เจอคนบ้าวาดรูปเหมือนกันเนาะ อย่างพี่จุนเนี่ยหนักเลยนะ ชอบมากๆนะครับ นี่ก็ เอามาวาดให้น้องๆชมกันเนาะ รูปไหนที่ ตัวอะไรที่ที่ไม่ค่อยได้วาดเนี่ยก็จะว่าจะเอามาวาดเนาะนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ จะลงคลิปเพิ่มขึ้น นะครับ เพิ่มขึ้น แน่นอนนะครับ บ่อยขึ้นเนาะ เพราะว่า ถ้าน้องๆชอบเนาะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนาะ พี่จุนก็ ไม่ค่อยได้ทำคลิป อะไรมากมายนะ นะครับ ถ้ามีเวลามีโอกาสก็อยากจะทำ ทำจริงๆจังๆเนาะ นะครับ ให้น้องๆได้ชมกัน นี่ ก็จะพากย์เสียงด้วยเป็นบางคลิปนะ ส่วนมากคลิปหลักๆอะไรเงี้ยส่วนมากจะพากย์เนาะ แล้วก็จะวาด แบบเร่งความเร็วอะไรเงี้ยน้องๆคนไหนชอบดูก็ดูได้เนาะ หรือว่าจะดูแบบ เอ่อคลิปแบบ วาดแบบไม่เร่งความเร็วอะไรเงี้ยมีเสียงพี่จุน พากย์แต่ก็พยายามไม่ให้เกินสิบนาทีหรือว่าสิบนาทีนิดๆอะไรเงี้ยนะครับสิบนาทีกว่านิดๆนี่ อันนี้ก็ ก็วาดออกมาได้ โอเคเนาะ นี่ นะครับ ก็วาดตกแต่ง ไปนะครับ เชื่อว่าน้องๆเนี่ย นะครับ น่าจะ ชอบคลิปที่ไม่ยาวมากด้วยเนาะ นะครับ จะได้แบบเวลามีเวลาไม่มากเนาะก็มาดูคลิปแบบ ช้าๆนะครับ